นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสาม กับชื่อตอนประมือลู่โจวปะทะหลานซีเหอ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่นะครับเราได้เห็นและรู้กันแล้วว่าหลานซีเหอเจ้าสภาหอคอยขาวผู้นี้นั้นนางเป็นถึงผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้งสิบสามพลังของนางนะครับบอกได้เลยว่าโคตรแสน โอ พี มันมากมายจนยากที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ เรายังได้ทราบอีกด้วยนะครับว่านางนั้นจริงๆแล้วอาอายุจากเดิมที่ควรจะมีประมาณเกือบหมื่นหมื่นปีนะครับเกือบแปดพัน เก้าพันปีเนี่ยก็เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างเนาะทำให้นางสูญเสียผังสูญเสียพลังสูญเสียอายุขัยไปมากถึง สามพัน ปี เพราะฉะนั้นนะครับ หลานซีเหอจึงพูดกับหยวนเอ๋อว่ามันเหมาะสมแล้วแหละที่เจ้าจะเรียกข้าว่าพี่สาวรอยยิ้มของนางอ่อนโยนไม่ต่างอะไรกับสายลมของฤดูใบไม้ผลิ สิ่งที่หลานซีเหอแสดงออกต่อหยวนเอ๋อไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสภาหอคอยขาวแสดงออกดูเหมือนว่าหลานซีเหอจะไม่ได้ใส่ใจอะไรกับคำเรียกอืม หยวนเอ๋อพยักหน้าก่อนที่จะเริ่มนับนิ้วอีกครั้งพลังผังก่อเกิดสิบเอ็ดจะทำให้มีอายุขัย แปดพันหนึ่งร้อย ปีพลังผังก่อเกิดที่สิบสองจะทำให้มีอายุขัย แปดพันหกร้อย ปีเอ๋เอ๋ และและแล้วพลังผังก่อเกิด และพลังก่อเกิดผังก่อเกิดที่สิบสามจะทำให้มีอายุขัยลบ สามพัน ปีเฮ้ อะไรกันในที่สุดหยวนเอ๋อก็ตระหนักได้นะครับถึงอะไรบางอย่างแต่พี่สาวปีนี้ข้าเพิ่งแค่อายุสิบแปดปีเองเท่านั้นทุกคนได้แต่สงสัยสาวน้อยคนนี้อ่านบรรยากาศไม่ออกหรือยังไงกันนางนะครับบุบะมากสำหรับหยวนเอ๋อโชคดีที่หลานซีเหอไม่ได้ใส่ใจนะครับ นางเหลือบมองไปที่หยวนเอ๋อด้วยความประหลาดใจต่างหาก สิบแปดปีงั้นเหรอ หยวนเอ๋อพยักหน้าตอบรับนะครับในขณะที่ดวงตากลมโตของนางมองไปที่หลานซีเหออย่างสงสัยหลานซีเหอคิดว่าหยวนเอ๋อนั้นมีอายุใกล้เคียงกับนางอย่างที่เรารู้กันนะครับผู้บำเพ็ญเพียรผู้ฝึกยุทธนั้นอ่าจะค่อนข้างมีอายุที่ยืนยาวเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนที่ดูเหมือนว่าอยู่ในวัยหนุ่มสาวเนี่ยก็อาจจะมีอายุเป็นพันปีหรือบางคนเนี่ยครับอาจจะมีอายุมากกว่านั้นก็เป็นได้ และแน่นอนนะครับหลังจากนั้น หลานซีเหอเหลือบมองไปยังซืออูหยายู่เฉิงไห่ก่อนที่จะหยุดมองที่หอยสังในที่สุดหลานซีเหอก็ถามต่อ ในตอนนี้นะครับ ปัววุโสลู่พวกเขาทั้งหมดเป็นสาวกของท่านงั้นเหรอลู่โจสายหัวก่อนตอบกลับไม่ใช่ทั้งหมด เฉินซีได้ยินแบบนั้นรีบโค้งคารวะก่อนที่จะแนะนำตัวข้าผู้พิทักษ์แห่งศาลาจินถิงซานเฉินซีขอทักทายเจ้าหอคอยหลาน ไม่นานหยานเจินลู่ที่อยู่ไม่ไกลก็แนะนำตัวส่วนข้าทูตฝ่ายซ้ายของจินถิงซานหยานเจินลู่ขอทักทายท่านเจ้าหอคอยหลานหลานซีเอ๋อเห็นแบบนั้นก็ตามออกมาด้วยรอยยิ้มผู้อาวุโสลู่ท่านไปหาศิษย์มากพรสวรรค์แบบนั้นมาได้ยังไงกัน ลู่โจลูบเข่าตอบกลับข้าก็แค่เลี้ยงดูพวกเขาอย่างใส่ใจก็แค่นั้นสาวกของข้าไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรพวกเขาแค่มันเพียรก็แค่นั้นหลานซีเอ๋อมองยวนเอ๋อก่อนจะพูดต่อ <laughs> ไม่มีพรสวรรค์งั้นเหรอสาวน้อยคนนี้ใช้ เวลาเพียงแค่สิบแปดปีนางอายุแค่สิบแปดปีแต่นางกลับกลายเป็นผู้มีพลังอวตารเก้ากีบได้นี่นี่ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะทำได้ หอยสังพูดต่อท่านเข้าใจผิดแล้วล่ะศิษย์พี่ ข้าน่ะเริ่มฝึกฝนตัวเองตอนที่นางอายุห้าขวบเท่านั้นไม่เลวไม่เลวเลยหลานซีเอ๋อมองหอยสังนะครับเจ้าคงเป็นสาวกที่อายุน้อยที่สุดสินะหอยสังพยักหน้าตอบรับหยวนเอ๋อที่เห็นแบบนั้นแนะนำหอยสังอย่างภาคภูมิแต่ศิษย์น้องเล็กของข้าใช้เวลาไม่ถึงปีเท่านั้นนางปริกีบดอกที่สิบได้แล้ว หืมไม่ถึงหนึ่งปี เป็นไปได้ยังไงกันจากหัวข้อสนทนาถูกแปรเปลี่ยนไปเช่นนี้นะครับมันจะต้องไปถึงชาติกำเนิดที่หอยสังมีแน่นอนลั่วซวนเคยว่าไว้หอยสังเป็นคนที่มาจากดินแดนที่ไม่รู้จักก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับแต่ถ้าจริงบอกได้เลยว่า <laughs> และยิ่งไปกว่านั้นนางยังได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าจากลั่วซวนอีกด้วยหอยสังนะครับเป็นสาวกที่มีตัวตนสะดุดตาเกินไปแม้ว่าสืออูยาจะปกปิดร่องรอยของเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าให้กับทุกคนไว้แล้วก็ตามทีแต่การปรากฏตัวของสาวกคนที่เก้าและคนที่สิบมันเพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้คนสงสัยได้ มันอาจจะทำให้ทุกคนนะครับนึกไปถึงเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าทั้งสิบ หลานซีเหอมองลู่โจปัววุโสลู่ในเมื่อข้าได้แสดงความจริงใจต่อท่านโดยการตอบคำถามทั้งหมดแล้ว ข้าเองก็คงถามคำถามท่านได้เช่นกันสินะเชิญ เมื่อสมาชิกสาเมื่อสมาชิกจินทิงซานได้ยินสิ่งที่ลู่โจพูดนะครับพวกเขารู้ได้ทันทีว่าลู่โจให้ความสำคัญกับหลานซีเหอสูงแค่ไหน และเพราะแบบนั้นนะครับเพราะนางนั้นสามารถผ่านบททดสอบผังก่อเกิดมาได้แล้วถึงสองครั้งสองครามันไม่แปลกเลยนะครับที่หลานซีเหอนั้นคู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติแบบนี้กับลู่โจแม้แต่กระทั่งลู่โจยังต้องให้เกียรตินะครับนางนี่มันสุดจริงๆ ผู้อาวุโสลู่ท่านไม่ได้มาจากดินแดนแห่งความว่างเปล่าอย่างนั้น ผู้อาวุโสลู่ท่านไม่ได้มาจากดินแดนแห่งความว่างเปล่าจริงๆอย่างนั้นเหรอแม้ว่าสายตาที่หลานซีเออมุยมองจะดูอ่อนโยนแต่การแสดงออกนั้นกลับจริงจังลู่โจส่ายหัวไม่ข้าไม่ได้มาจากที่นั่น หลานซีเออตามต่อแล้วทำไมดอกบัวของท่านถึงเป็นสีน้ำเงินก็ได้กันล่ะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาดอกบัวสีน้ำเงินที่ลู่โจมีมักจะกลายเป็นที่มาของความลึกลับที่ทำให้ศาลาจินสิงซานนะครับดูยิ่งใหญ่เสมอ สือวูหยาก็เคยคิดว่าพลังสีน้ำเงินของผู้เป็นอาจารย์นั้นอาจจะมาจากการที่เขาดูดซับพลังของม่านพลังศาลาจินสิงซานไปแต่ต่อมาผู้อาวุโสทั้งสี่กลับเห็นต่างนะครับพวกเขาคิดว่าลู่โจใช้วิชาลับอะไรบางอย่างอยู่ แต่หลังจากที่ผู้คนค้นพบนะครับดินแดนดอกบัวแดงพวกเขาก็คิดว่าลู่โจอาจจะมาจากดินแดนดอกบัวสีน้ำเงินแทน แต่แล้วถ้านั่นเป็นเรื่องจริงทำไมลู่โจถึงได้มีดอกบัวทองคำอยู่ด้วยล่ะนอกจากเรื่องนี้แล้วเรื่องผู้ฝึกยุทธของดินแดนดอกบัวทองคำมักจะเป็นผู้ฝึกยุทธที่อ่อนแอ ก็ยังเป็นที่รู้กันดีไม่มีเหตุผลเลยที่ผู้ฝึกยุทธจากดินแดนดอกบัวทองคำจะเอาชนะผู้อาวุโสคนแรกของสภาหอคอยขาวและหอคอยดำได้ในดินแดนแห่งความโกลาหล ไม่แปลกเลยที่ทุกคนจะเริ่มสงสัยเรื่องนี้ลู่โจคิดสักครู่ก่อนจะตอบกลับมันคือการฝึกฝนใช่ครับลู่โจไม่ได้โกหกสุดท้ายแล้วก็เป็นเพราะการฝึกฝนแต่มันเป็นการฝึกฝนของคัมภีร์เทวโลกนะครับจึงทำให้ตัวเขาสามารถใช้งานดอกบัวน้ำเงินได้ข้าน่ะไม่เคยโกหก ในตอนนั้นสีหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความหวังก็หายไปข้ามีคำถามสุดท้ายข้าอยากจะลองประมือกับผู้อาวุโสลู่สักไม่กี่กระบวนท่านะ ลู่โจนะครับเออ แน่นอนนะครับสำหรับคนอื่นๆเนี่ยสาวกของลู่โจไม่ได้กังวลอะไรในสายตาของคนทั่วไปนะครับลู่โจมักจะไร้เทียมทานอยู่เสมอ ตัวเขาไม่รู้เลยนะครับพวกเขาไม่รู้เลยว่าลู่โจเนี่ย แต่ที่จริงแล้วในความเป็นจริงอ่ะลู่โจต้องเหนื่อยแค่ไหนกับการที่ต้องหาหนทางรับมือกับศัตรูทุกแต่ในแต่ละครั้งในแต่ละครั้ง ในการที่ต้องรับมือกับเรื่องมากมายขนาดไหน ลู่โจมีวิธีการหลายอย่างให้เลือกใช้ได้ก็จริงอยู่แต่วิธีการทั้งหมดที่ตัวเขามีนั้นมันเป็นวิธีการสำหรับการเข็นฆ่ามันไม่เหมาะสำหรับการปะมือหรืออย่างเชิงเป็นอย่างยิ่ง ในที่สุดลู่โจเลือกจะถามกลับทำไมกันล่ะหลานซีเหอถอนหายใจท่านก็รู้ดีว่าจุดสูงสุดมันโดดเดี่ยวมากแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นสภาหอคอยขาวหอคอยทมิฬดินแดนหยวนหรือแม้แต่ดินแดน หมิง ข้าไม่เคยพ่ายแพ้ใครมาก่อนแต่เมื่อข้าได้เห็นการต่อสู้ของเซี่ยเจินหลงและผู้อาวุโสลู่ในที่สุดข้าก็พบอะไรบางทีอาจจะมีคนที่แข็งแกร่งกว่าข้าอยู่ในโลกก็เป็นได้แม้ว่าการจะเอาชนะท่านได้อาจจะเป็นเรื่องยากแต่มันคุ้มค่าแล้วที่จะได้ลอง นั่นเป็นเหตุผลเดียวงั้นเหรอข้ายังต้องการยืนยันสิ่งที่ข้าคิด สิ่งที่คิด ข้ายังไม่แน่ใจ ข้าเองก็ยังไม่แน่ใจหลานซีเอ๋อตอบกลับอย่างคลุมเครือลู่โจพยักหน้าไต่ตองให้ดีตราบใดที่ข้าเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีไม่มีใครป้องกันการโจมตีของข้าได้มาก่อน สีหน้าของเราผู้ฝึกยุทธชุดขาวแข็งทื่อคำพูดที่ได้ยินไปมันเย่อหยิ่งเกินไป พวกเขาไม่ได้สงสัยพลังความแข็งแกร่งที่ลู่โจมีก็จริงยังไงซะเขาสามารถเอาชนะเซี่ยเจินหลงได้แต่พวกเขานะครับก็ไม่คิดว่าลู่โจจะแข็งแกร่งถึงขนาดที่ไม่มีใครต้านทานการโจมตีจากเขาได้ยังไงซะหลานซีเอ๋อเป็นถึงผู้มีพลังผังก่อเกิดสิบสามผัง ในบรรดาสมาชิกซาในบรรดาสมาชิกหอคอยขาว มีเพียงหนิงหวังชิงเท่านั้นนะครับไม่ที่ดูไม่ค่อยสบายใจแม้ว่าหนิงหวังชิงจะมองไม่เห็นนะครับแต่สิ่งที่เขาได้ยินกลับชัดเจนหนิงหวังชิงได้ยินก็แสดงความเห็นจากที่ข้าคิดท่านเจ้าหอคอยหลานไม่จำเป็นเลยที่ต้องประมือกับผู้อาวุโสลู่หืมเจ้าไม่คิดว่าข้าจะมีโอกาสเอาชนะได้อย่างนั้นสินะหลานซีเอ๋อถามกลับ ข้าไม่ได้หมายความแบบนั้นแต่ข้าคิดว่ามันไม่จำเป็นข้าเคยสัมผัสถึงพลังความแข็งแกร่งที่ผู้อาวุโสลู่มีมาก่อนด้วยตัวเองข้าเชื่อมั่นจากใจจริงว่าท่านน่ะไม่เหมาะสมที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาแน่หนิงหวังชิงเป็นคนฉลาดนะครับเขาไม่ต้องการที่จะให้เจ้าสภาหอคอยขาวทำผิดซ้ำสองเหมือนกับเจ้าสภาหอคอยทมิฬที่ทำ ในตอนนั้นเองผู้ฝึกยุทธชุดเจ้านะครับที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกลหนิงหวังชิงก็พูดต่อผู้พิพากษาหนิงท่านจะเปรียบเทียบเจ้าหอคอยกับตัวเองได้ยังไงในเมื่อผู้อาวุโสลู่สามารถเอาชนะผู้อาวุโสลำดับหนึ่งได้ถึงสองคนได้มันก็ไม่แปลกอะไรเลย ที่เจ้าน่ะจะไม่เหมาะสมที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาหนิงหวังชิงพูดไม่ออก เขาไม่สามารถปฏิเสธความจริงตรงหน้าได้นะครับผู้พิพากษายังไงก็อ่อนแอกว่าผู้อาวุโสลำดับหนึ่ง และแล้วหลานซีเหอก็ออกความเห็นไม่ต้องห่วงข้ารู้ดีว่ากำลังทำอะไรลู่โจพยักหน้าสามกระบวนท่าดีหลานซีเหอพูดจบนางหายวับไปจากจุดที่เคยอยู่ นางหายตัวไปราวกับอากาศนะครับนางเคลื่อนไหวโดยที่ไม่เหลือร่องรอยใดๆเลยใช่ไม่เหลือที่แปลว่าไม่เหลือเลยนี่เป็นข้อพิสูจน์ความสามารถของผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้งสิบสามผังได้เป็นอย่างดีมันรวดเร็วมากนะครับ มันรวดเร็วจนไม่อาจที่จะสามารถจินตนาการได้ด้านนอกหยวนเอ๋ออุทานออกมานางรีบวิ่งลงไปตรงบันไดหยวนเอ๋อมองออกไปด้านนอกที่ด้านนอกมีหลานซีเอ๋อที่กำลังบินโฉบอยู่เหนือดินแดนสีขาวหลานซีเอ๋อเห็นหยวนเอ๋อก็ยิ้มน้องสาวเจ้าสัมผัสได้สินะหืมสัมผัสได้งั้นเหรอหยวนเอ๋อส่ายหัวด้วยความสับสนหลานซีเอ๋อหายตัวไปในอากาศครั้งนี้หยวนเอ๋อกระโดดขึ้นบันไดนางวิ่งผ่านเสาหลายต้นมองไปด้านนอกพี่สาวท่านกำลังทำอะไรอยู่นะ หลานซีเอ๋อพูดไม่ออกนางขมวดคิ้วก่อนที่หายตัวไป ครั้งนี้นางหายตัวไปก่อนจะปรากฏตรงข้ามหอคอยข่าวหยวนเอ๋อที่เห็นแบบนั้นไม่เข้าใจอ้าวหยวนเอ๋อที่เห็นทีท่าแบบนั้นก็เข้าใจได้ในทันที หลานซีเอ๋อกำลังทดสอบนางอยู่นั่นเอง และก็เพราะความอยากรู้อยากเห็นที่หยวนเอ๋อมีนะครับ นางจึงรีบเคลื่อนไหวนะครับหยวนเอ๋อกระโดดลงบันไดของชั้นที่เจ็ดสิบสองนางเคลื่อนไหวไปหาหลานซีเอ๋อด้วยรอยยิ้ม ความเร็วที่หยวนเอ๋อมีว่องไวเกินกว่าผู้มีพลังอวตารเก้ากีบจะมีได้ หลังจากนั้นนะครับสมาชิกชาวจินถิงชานทั้งหมดก็ออกก็ออกจากหอคอยชั้นหนีลู่โจลูบเขาในขณะที่เฝ้ามองดูหยวนเอ๋อและหลานซีเอ๋อเขาไม่กังวลเลยนะครับหลานซีเอ๋อจะไม่ทำร้ายหลานอ่าจะไม่ทำร้ายหยวนเอ๋อแน่ และแล้วหลานซีเอ๋อก็หายตัวไป ความเร็วของนางรวดเร็วเกินกว่าที่ผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่ในที่นี้จะมองตามได้ทันหยวนเอ๋อเงยหน้าขึ้นก่อนจะพูดออกมานั่นมันสูงเกินไปแล้วข้าไม่กล้าขึ้นไปพี่สาวท่านลงมาเถอะหอยสังเดินตามหยวนเอ๋อนางเหลือบมองก่อนที่จะถามอย่างสงสัยศิษย์พี่ท่านเห็นนางอยู่บนนั้นสินะใช่นางกำลังบินอยู่บนนั้นหยวนเอ๋อมองไปก่อนที่จะชี้บนฟ้าและในที่สุดหลานซีเอ๋อก็ลงมาจากฟากฟ้าหลานซีเอ๋อพูดด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ ทำไมข้าถึงได้คิดว่าเย่เทียนซินไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้วล่ะ เอาละสิครับอย่าบอกนะว่าจะให้หยวนเอ๋อนะครับมาสืบทอดพลังของอ่าตัวของหลานซีเอ๋อนี่มันบ้ามากพลังของหญิงสาวผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้งสิบสามมันโคตรแข็งแกร่งนะครับบอกได้เลยว่าลู่โจวันนี้จะรอดพ้นจากการประมือนะครับเขาจะสามารถรักษาหน้าของตัวเองอ่าให้ทุกคนนั้นยังคงรู้สึกว่าตัวเองไร้เทียมทานเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวตอนหน้ามาดูกันต่อนะครับการต่อสู้นั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนกับ หนึ่งพันสี่สิบห้า ทุย หนึ่งพันห้าสิบสี่ ข้าหวังว่าเจ้าจะรับกระบวนท่าครั้งต่อไปของข้าได้ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ